สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดกะหล่ำแหมแล้วเนาะ วันนี้ผัดใส่อกไก่ ผัดแบบบ้านๆ เฮานี่แหละเจ้า เอาอกไก่ใส่เนาะ ไปเจ้าค่ะ ไปผัดกั๋นเนาะ ผัดกะหล่ำใส่อกไก่เจ้า ใส่น้ำมันเจ้า ใส่น้ำมัน น้ำมันฮ้อน เอากระเทียมลงเจ้า ใจ๊อกไก่นึ่งอกเนาะ ใส่หมูก็ได้ ใส่อกไก่ก็ได้ ขอเป๋นเนื้อเจ้า ใส่ได้ทั้งนั้น ผัดอกไก่ใส่กะหล่ำ ผัดกะหล่ำใส่อกไก่เจ้า เอาซีอิ๊วขาวหยอดไปนิดนึ่ง หื้อมันซึมในเนื้อไก่เนาะ ผัดอกไก่สุกๆ เจ้า กำเดียวเฮาเอากะหล่ำลง เนื้อไก่นี่มันก็บ่นี่แล้วเจ้า ผัดกะหล่ำออกสุกๆ ก่อนเจ้า ไก่มันนานสุกเนาะ ผักมันตันสุก นี่เจ้า ผัดออกเหลืองๆ เจ้า ผัดออกสุกๆ เจ้า ทีนี้เวลาเฮาเอาอันผักใส่ โอ้ เหมาะ หอมหอม ใจ๊มือเจ้า ใจ๊มือเจ้า ป้าดาวอันไข่โต้เข้าเจ้า เสียงดังบื้อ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  เปิดเต๋าจิ้งเนาะ เปิดไมโครเวฟ อยู่สองคนป้าป้านะเจ้า ป้าดาวจะทำกับข้าวอย่างเดียวแค่นี้แหละ ทำเยอะๆ เจ้า ทำเยอะๆ ตักลาบข้าวเจ้า บ่ต้องไปทำหลายอย่างเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึ่ง ความเค็ม ความจืด ความจ๋าง ชอบใผชอบมันเจ้า แต่ป้าดาวใส่เยอะเนาะ ผงปรุงรสนิดนึ่งเจ้า หรือใผจะใส่แต่เกลือก็ได้เจ้า แล้วแต่เนาะ หยอดน้ำเจ้า ไฟไหม้หม้อ หอมหอม อยากทำหยังลงคลิปก็ทำไปเจ้า กดไลก์กดแชร์หื้อป้าดาวตวยเน่อ ดูโฆษณาหื้อป้าดาวตวยเน่อเจ้า ป้าดาวไปหาใผนี่ป้าดาวเปิดทิ้งไว้เจ้า เอาจ๋นจบปู้นน่ะ ป้าดาวถึงจะคอมเมนต์นะ บ่ใจ้ป้าดาวบ่ฮู้นะ บางคนก็ทำคลิปยาวเหมือนกั๋น ป้าดาวไปดูจ๋นจบ แต่กลับมาหาป้าดาวนะเจ้า แค่นาที 2 นาทีคอมเมนต์ ป้าดาวฮู้จาใด ป้าดาวไปดูแอปหลังบ้านก่อเจ้า มันจะขึ้น เวลาป้าดาวส่งคลิปนะ ป้าดาวบ่ใจ้ว่าส่งแล้วป้าดาวลุกหนีอะเจ้า ป้าดาวจะนั่งอยู่หน้าจอ 3 ชั่วโมงเจ้า ใผเข้าไปก่อนไปหลังป้าดาวจะหันหมดเจ้า ป้าดาวจะนั่งหน้าจอ 3 ชั่วโมง เพราะเวลาว่างป้าดาวเยอะเนาะ เพราะป้าดาวบ่ได้ทำงานไง ก่อนตี้ป้าดาวจะส่งคลิปเจ้า ป้าดาวทำงานเรียบร้อยแล้ว งานบ้าน ทีนี้ก็นั่งชมเลย ใผเข้าก่อนเข้าหลัง ใส่ผงชูรสเจ้า ลูกโดดเนาะ จบเจ้า ผัดกะหล่ำใส่อกไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทำกั๋นดูเนาะ แบบไหนก็อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ